ในสมัยที่ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ออกเที่ยวแสวงวิเวกตามป่าเขาในภาคเหนือและภาคอีสาน ตลอดฝั่งขวาอันหนาแน่นไปด้วยป่าไม้ ไม้รกหนาป่าใหญ่ มากมายด้วยสิงสาราสัตว์ นานาชนิด ขณะที่พระอาจารย์มั่น พักกลางกฎบำเพ็ญความเพียรอยู่ในป่า ได้มีการติดต่อกับพวกกายทิพย์อยู่เสมอ พวกกายทิพย์ได้แก่ เทวบุตร เทวธิดา อินทร์ พรหม ยมยักษ์ พญานาค ครุฑกุมกันคนธรรพ์ กินรี และผู้ผีปีศาจมาจากสถานที่ต่างๆ ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่าง พระอาจารย์มั่นให้การต้อนรับกายทิพย์เหล่านี้อยู่เป็นประจำ ท่านถือเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเลย เพราะกายทิพย์หรือพวกโอปาปาติกะ วิญญาณนั้น ทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นสัตว์พวกหนึ่ง และมนุษย์ก็เป็นสัตว์พวกหนึ่งเหมือนกัน ที่ต่างก็มีการพัฒนาจิตวิญญาณของตนให้ก้าวหน้าตามขั้นตอนวิบากกรรม ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า ขณะที่ท่านแสดงธรรมอยู่ที่วัดป่าสามผง ดงพะเนา อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม อบรมพระสงฆ์องค์เณร ได้มีพญานาคอยู่แถบแม่น้ำศรีสงคราม ได้มาแอบฟังท่านเทศนาธรรมแทบทุกคืน โดยเฉพาะวันพระพญานาคมากันทุกคืน ถ้าไม่มาตอนอบรมพระเณร ก็มาตอนดึกขณะที่ท่านนั่งเจริญสมาธิภาวนา ส่วนเทวดาเบื้องบนและเบื้องล่างมีมาห่างๆไม่เหมือนอยู่ที่อุดรธานี หนองคาย ซึ่งมีเทวดามาหาจำนวนมาก วันเข้าพรรษา วันกลางพรรษา และวันปวารณาออกพรรษา ถือเป็นวันสำคัญที่พวกกายทิพย์เทวดาทั้งเบื้องบนและเบื้องล่าง จะพากันมาฟังท่านเทศนาธรรมมิได้ขาด ไม่ว่าท่านจะจำพรรษาอยู่ที่ใด เมื่อครั้งพระอาจารย์มั่นธุดงค์ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าบริเวณเชิงเขาสูงใหญ่ลูกหนึ่ง อยู่ฝั่งไทยทางทิศตะวันตกของนครหลวงพระบาง ประเทศลาว ภูเขาลูกนี้อยู่ติดกับแม่น้ำโขง พระอาจารย์มั่นเล่าว่าที่เชิงเขาลูกนี้ติดกับแม่น้ำโขง เป็นเมืองบาดาลนาคพิภพของพวกนาค มีพญานาคราชปกครอง เป็นเมืองใหญ่โตมาก มีสภาวะเป็นทิพย์คล้ายเมืองสวรรค์ของเทวดาเบื้องบน พญานาคผู้เป็นใหญ่เมืองนี้พาบริวารขึ้นมาฟังธรรมที่ท่านเทศนาอยู่เสมอ และมักมากันมากมาย ในบางครั้งจะจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์ พวกพญานาคไม่ค่อยมีปัญหาซักถามมากเหมือนพวกเทวดา ปัญหาที่พวกเทวดาซักถาม เป็นเรื่องทำภาคปฏิบัติขั้นสูง ที่จะทำให้หลุดพ้นสวรรค์ไปอยู่พระนิพพาน พระอาจารย์มั่นพักบำเพ็ญเพียรอยู่เชิงเขาลูกนั้นนานพอสมควร พวกพญานาคมาเยี่ยมคารวะฟังธรรมจากท่านแทบทุกคืน โดยจะมาไม่ดึกนักในราว 4-5 ทุ่ม ส่วนสถานที่อื่นๆที่ท่านธุดงค์ไปพักเจริญภาวนานั้น พวกพญานาคมาดึกกว่านี้ก็มี พวกพญานาคตามสถานที่ต่างๆมีความเคารพเลื่อมใสพระธุดงค์มาก เขาจะจัดให้พญานาคหนุ่มๆที่เป็นฝ่ายทหารมารักษาคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆให้พระอาจารย์มั่นทั้งกลางวันกลางคืนโดยเปลี่ยนเวรยามกันมิได้ขาด ท่านไปอยู่สถานที่ใดพวกพญานาคในสถานที่นั้น มักกราบไหว้อาราธนานิมนต์ให้ท่านพักอยู่ที่นั่นนานๆเพื่อโปรดพวกเขา ฟังเรื่องพญานาคจากคำบอกพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานแล้วทำให้เข้าใจว่าการที่คนเราอยากจะพบเทวดาหรือพบกับพญานาคนั้น ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปเสาะแสวงหาให้ยุ่งยากแบบตื่นข่าวตื่นมงคลให้เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเลย เพียงแต่เราตั้งใจให้ทาน รักษาศีลเจริญสมาธิวิปัสสนากำจัดกิเลสตัณหาโลภโกรธหลงให้น้อยๆลงไปตามลำดับ ไม่เร่งร้อนปฏิบัติไปเรื่อยๆไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นอะไร อยากให้จิตใจของตัวเองสะอาดบริสุทธิ์ลูกเดียว ตอนนี้แหละ เทพเทวาทั้งหลายพญานาคทั้งหลายอยากจะมาหาเราเอง มาหาด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของเรา ซึ่งอยู่ในครรลองแห่งศีลธรรมอันงดงาม ขี้ค้านจะรู้เห็นจนไม่อยากจะรู้เห็นเสียอีก เข้ากับคำกล่าวของหลวงปู่ครูบาอาจารย์หลายรูปในป่าที่ว่า ยิ่งไม่อยากได้ ยิ่งได้มา หมายถึงลาภสักการะเงินทอง ยิ่งไม่อยากรู้เห็น ก็ยิ่งได้รู้เห็น รู้เห็นผีสางเทวดา สมัยหนึ่งพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จำพรรษาอยู่บ้านน้ำเมา อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้เล่าว่าได้ต้อนรับแขกจำพวกกายทิพย์มากเป็นพิเศษ พวกกายทิพย์มีพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชเป็นหัวหน้าพาบริวารมา แม้จะออกพรรษาแล้วท่านได้ออกเที่ยววิเวกหน้าแล้ง ไปปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำดอกคำ ท้าวสักกะเทวราชก็พาพวกบริวารมาสนทนาธรรมด้วย มากันแต่ละครั้งเป็นหมื่นเป็นแสน ทำให้ถ้ำดอกคำดูโล่งแจ้งสว่าง สวัยสุดลูกหูลูกตา ด้วยอานุภาพ รัศมีแสงสว่างของเทวดาทั้งหลาย บันดาลให้เป็นไป เทวดาที่มานั้น ถ้าเป็นหมู่พวกที่ไม่เคยมาก่อน ท้าวสักกะเทวราชจะแนะนำวิธีให้พวกเทวดาเหล่านั้นเข้าใจวิธีฟังธรรม และวิธีตั้งปัญหาถามเรื่องธรรมะที่พระอาจารย์มั่นแสดงธรรม ซึ่งส่วนมากท่านจะแสดงธรรม เรื่องเมตตา มีเมตตาอย่างกว้างใหญ่ไพศาลไม่มีประมาณ พวกเทวดาทั้งหลายชอบฟังกันมากที่สุด เพราะเรื่องเมตตาอย่างไม่มีประมาณนี้ คือหัวใจของพระพุทธศาสนานั่นเอง การเจริญหรือการแผ่เมตตา ผู้ที่สามารถจะทำได้นั้น จะต้องชำนาญในการเข้าฌานสี่ได้ในเวลาอันรวดเร็ว สามารถสร้างมโนภาพหรือกสิณภาพได้อย่างเฉียบขาดในพริบตา ถึงจะได้ผลอันสมบูรณ์ การที่จะได้ฌานสี่ไม่ใช่ของง่าย จะต้องสร้างบารมี10มาแล้วมากมายในอดีต จนบารมีนั้นรวมกันเป็นกองมหากุศลใหญ่ เรียกว่า สภาวะของญาณสี่ สภาวะของญาณสี่ที่แท้จริงนั้น ฟ้าผ่าลงข้างๆ ตัวก็ไม่ได้ยินเลย เอามีดโกนเชือดจนเลือดไหลก็ไม่รู้สึกตัวเป็นต้น ฉะนั้นใครก็ตามที่คุยโม้ว่าเขาได้ญาณสี่ นั่นคือคนมุสาวาทาเวรมณี โกหกหลอกลวงโลกอย่างน่าละอายที่สุด โทษถึงตกนรกมีปากเหม็น อ้าปากพูดแต่ละคำจะมีหนอนตัวใหญ่โต ขนาดนิ้วมือหล่นออกมาจากปากนับไม่ถ้วน หลวงปู่มั่นเล่าอีกว่า พวกเทวดาชอบสถานที่เป็นป่าลึกเงียบสงัด ห่างไกลจากหมู่บ้านของมนุษย์ เหตุเพราะมนุษย์ทุกคนทั้งหญิงและชายมีกลิ่นตัวเหม็นเน่า รุนแรงเหมือนซากศพผีตายในป่าช้า เนื่องจากมนุษย์กินอาหารประเภทเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ เช่นเนื้อหมู เนื้องู เนื้อควาย และสัตว์น้ำปูปลา ฉะนั้นในท้องของมนุษย์จึงกองสุมไปด้วยซากศพสัตว์ต่างๆ ส่งกลิ่นเหม็นกระจายออกมาตามขุมขน แต่เหล่ามนุษย์ด้วยกันไม่รู้สึก เพราะจมูกเคยชินกลิ่นของกันและกัน จึงไม่รู้ตัวเองว่ามีกลิ่นเหม็นน่ารังเกียจยิ่งนัก พวกเทวดาจึงไม่อยากเข้าใกล้มนุษย์เพราะรังเกียจ กลิ่นตัวฉุนรุนแรง ถ้าเทวดามีความจำเป็นต้องมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์ด้วยกรณีต่างๆ เป็นต้นว่าพิธีอัญเชิญเทวดามาชุมนุม เมื่อเสร็จแล้วพวกเทวดาจะรีบเหาะกลับทันที แต่ในกรณีของพระธุดงค์กรรมฐานนั้น อาศัยที่มีศีลอันหมดจดสะอาดวิสุทธิ์ มีสมาธิและมีปัญญาวิปัสสนาญาณ เป็นเครื่องช่วยกลบปกปิดกลิ่นตัวของพระกรรมฐานเอาไว้ มิหนำซ้ำยังแผ่พลังปรับเปลี่ยนกลิ่นตัวนั้นทางปฏิกิริยาทางเคมี ให้กลายเป็นกลิ่นหอมหวนทวนลมเสียอีก เรียกว่ากลิ่นศีลนั่นแหละ พระอาจารย์มั่นเล่าต่อไปว่า พวกเทวดาทุกชั้นทุกภูมิเคารพพระธุดงค์มาก เคารพในสถานที่พักอาศัยและทางเดินจงกรมด้วย พวกเทวดาและพวกพญานาคจะไม่กล้าผ่านทางเดินจงกรม เพราะถือเป็นทางมรรคผลนิพพาน จะเดินอ้อมทางหัวทางจงกรมทุกครั้งที่มาและที่ไป บางครั้งพญานาคใช้ให้บริวารมากราบนิมนต์พระอาจารย์มั่นให้ไปโปรดพวกพญานาคในกิจบางอย่าง คล้ายกับมนุษย์เหล่านิมนต์พระไปในงานไม่มีผิดเลย สมัยหนึ่งพระอาจารย์มั่นไปพักบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำเชียงดาว ถ้ำนี้อยู่สูงขึ้นไป นักท่องเที่ยวทั้งหลายและชาวบ้านไม่เคยขึ้นไป เพราะทำเลมิดชิด ซ่อนเล้นลับตาคน จะมีเฉพาะพรานป่าบางคนเคยขึ้นไปพบถ้ำนี้โดยบังเอิญ แต่ก็ต้องรีบเผ่นลงมา เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอันตรายอย่างลึกลับ อยู่ในถ้ำนั้น แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร ขณะที่พระอาจารย์มั่นบำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำลึกลับนี้ ท่านสามารถกำหนดรู้ได้ด้วยญาณสมาบัติ ว่ามีพญานาคตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำ เป็นพญานาคตระกูลอันดับ6ที่พญาครุฑไม่สามารถจับเอาไปกินได้ เพราะเป็นนาคที่ถือกำเนิดอยู่ในภูเขา พระอาจารย์มั่นเล่าว่า พญานาคที่อยู่ในถ้ำนี้เป็นพวกกึ่งเทวดาและกึ่งสัตว์เดรัจฉาน มีร่างกายเป็นทิพย์ จะมีฤทธิ์มาก มีสภาวะทิพย์วิมาน รองรับซ่อนอยู่ในถ้ำ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ต้องดูด้วยตาในถึงจะเห็นได้ พญานาคตัวนี้คอยจ้องจับผิดท่านอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่พอใจที่พระอาจารย์มั่นมาอยู่ในถ้ำ รุกล้ำสถานที่นิวาสถานของตน พญานาคคอยนึกตำหนิพระอาจารย์มั่นอยู่เสมอว่า สมณะอะไรเดินจงกรมในถ้ำสะดุดนู่นสะดุดนี่เกิดเสียงดังน่ารำคาญ ช่างไม่เกรงอกเกรงใจกันบ้างเลย บางครั้งก็นึกตำหนิว่า สมณะอะไรนอนโกนเสียงดังไม่สำรวมเอาเสียเลย และยังตำหนิติเตียนอีกหลายอย่าง พระอาจารย์มั่นเห็นว่าพญานาคตัวนี้มีนิสัยอันธพาล ไม่เคารพเลื่อมใสบรรพชิตในพระพุทธศาสนา เป็นพวกมิจฉาทิฐิ มีความคิดผิดหลง ผิดเป็นฝ่ายมารบาปหนา จำเป็นที่ท่านจะต้องช่วยโปรดให้พ้นจากทางไปนรก ด้วยเมตตาธรรม เรียกว่าโปรดสัตว์ พระอาจารย์มั่นเข้าญาณกำหนดแสงสว่างให้แผ่รัศมีกว้างออกไปจนถึงสถานที่อาศัยของพญานาคอันธพาลในถ้ำ แล้วทักทายขึ้นว่า ท่านพญานาคไม่ควรมีจิต ขุ่นเคืองใจในตัวเรา ผู้เป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาเลย เรามาอาศัยอยู่ในถ้ำนี้เพียงชั่วคราวเท่านั้น เพื่อปฏิบัติธรรม ขูดเกลากิเลสตัณหา ราคะ โทสะ โมหะ ออกจากจิตใจให้หมดให้สิ้น เป็นการกระทำความดีในครรลองศีลธรรม ขั้นมหากุศล ที่นักปราชญ์และเทวดาทั้งหลายทุกภพภูมิล้วนยกย่องสรรเสริญว่า การปฏิบัติวิปัสสนาของเราเป็นสิ่งประเสริฐ การที่ท่านพญานาคมีอกุศลจิตคิดว่าร้ายตำหนิติเตียนเราอยู่ทุกวันคืนเช่นนี้ นับว่าท่านพญานาคได้สร้างบาปกรรมให้ตัวเองเป็นอย่างยิ่ง เมื่อสิ้นอายุไขไปแล้วจะต้องไปเสวยกรรมหนักในภพอันต่ำทราม ท่านไม่เกรงกลัวบ้างหรือ พญานาคอันธพาลตกใจที่พระอาจารย์มั่น มีกระแสจิตสามารถล่วงรู้ความรู้สึกนึกคิดของตนได้ ก็มีความละอายแก่ใจและยอมรับผิด พระอาจารย์มั่นจึงได้แสดงธรรมเทศนาให้ฟังเป็นอเนกประการ พญานาคได้สดับแล้วก็สารภาพว่า ตนเองยังมีกิเลสหนาสันดานหยาบอยู่มาก แม้จะรู้ว่าธรรมะเป็นของประเสริฐ แต่ก็ยังมีความรู้สึก ผ่านเกเร มีโทสะโมหะอยู่มาก รังเกียจพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างไม่มีเหตุผล ไม่รู้จะเป็นด้วยเวรกรรมอะไร ชีวิตถึงได้อาภัพเช่นนี้ พระอาจารย์มั่นได้ฟังแล้วก็สงสาร ก็ได้สั่งสอนให้พญานาคผู้มีสันดานพาลหมั่นทำแต่ความดีงาม อย่าได้ไปเบียดเบียนข่มเหงผู้อื่น จงแผ่เมตตานึกสงสารสัตว์ทั้งหลายให้มากๆ พยายามรักษาศีลอุโบสถในวันทำสมณะ สภาวะจิตก็จะเจริญงอกงามขึ้นเอง เมื่อสิ้นอายุไขก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิชั้นสูง พญานาคก็รับจะปฏิบัติตาม พระอาจารย์มั่นเล่าว่า ท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ไม่นาน ก็ลาพญานาคไปอยู่ที่อื่น เพราะนิสัยใจคอของพญานาคยังเป็นมิจฉาทิฐิ แก้ไขยาก มีความใฝ่ต่ำ รังเกียจสมณะชีพราหมณ์ผู้มีศีลธรรมสูง นับว่าเป็นบาปกรรมหรือวิบากกรรมของสัตว์โดยแท้แก้ไม่ได้ และเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระอาจารย์มั่นกับพญานาคมากทิฐินะครับ ที่ทางรายการพญานาคนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง และวันนี้รายการพญานาคก็ขอให้บุญบารมีนาคราช ช่วยปกป้องคุ้มครอง ช่วยดลบันดาลสิ่งที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหวัง ให้สมดังใจหวังเถิด และวันนี้รายการพญานาค ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ที่ช่วยกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และวันนี้กระผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม